จะหวยดวงนู้นไปนู้นแล้วนู่นออยากไก่ดวงนู้นจะรวยรางช็อล้วงนูไปนู่นแล้วชอไกหไม่ดไปนู่นไปนู่นล้ว มาทางนี้มีขายยังไม่ถึงยอดเขาซื้อมาหลอดแล้วมันไม่ก่อนหรือไงเนี่ยเนี้ยพอถลอดเาลไปแล้วดิ่งแล้วดิงแล้วไอ้นุตกแล้วไอ้นุ๊กเหดับแล้วเอาไปจุดต่อเนื่องไปเลยไม่ลมมันไม่มีก็ไปตามมันก็ไปตามลมนะลูกนะโอ้โหไปดูดีันโอ้โหไปดูดีกัน กลับไปกบไปน้าได้เตียนด้งดเลยนย้น้งดึงเออไม่บ้านเปนาย้ี่หูมีห่ายหด้วยเตียมีกินหรือเนนไม่น้องกนใหนเต็มก่อนไปกินไม่เยอะ้น้ันมาเต็มีอะไรนะมันจะนม่นเลย แล้วลูกไปยันตอมนกินม้ข้าวแล้วมาเล่นมาเอาอะไรนั่นไปไหนอะมาทำมันมนให้ไม้มีลมไอฝันสีนี่มันลไปเลยผมมันลืมไปเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองไอเทียนมันไปไหนอะเอาลูกไปโน่นเพี้ยโอยเหี้ยโอ้นีกรู้ไปโน่นนะไอเด็กอเด็กไอเด็กไอไปเเดับไปทด้ไดักไอเดกไอไหเ มันจะ้อยขึ้ามนเองแล้วท้ากดว่าอกานไ้ไปได้ละไปแล้วดับไปแล้วควันมันจะต็มแล้วมันจะไปแล้วเราเราเอามือป้อนลอยด้อยตัวเองจะไมหมีเกมปัเลย <laughs> oh i know.